สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่เขาค้อ
นี่รายการ ตลอนทัวร์ครับ
ตอนนี้เราอยู่เขาค้อ
ตลอนทัวร์เขาค้อครับ
ตอนนี้พักกลางเต็นท์
อากาศ
จะมานอนดูทะเลหมอก
บอกได้คำเดียวครับว่าวิวที่นี่สุดยอด
สวยมาก
ยอดครับ
ตอนนี้กำลังใช้เวลาส่วนตัวในการทำทานอาหารมื้อค่ำของเรานะ
วิว
นี่เหรอ
เป็นปลาเผา ร้อนๆเลย แล้วก็มีน้ำจิ้ม
นี่ฝีมือใคร
อันนี้ลูกชิ้นฝีมือลูกสาว
หอย
ลูกชิ้นปิ้งนะคะ
นี่ค่ะ
ไม่
เชฟวิวค่ะเชฟวิว
เชฟ
เนี่ย
อันนี้เป็นปูอัดย่างนะคะ
อ้าวมาแล้วเชฟวิวค่ะเชฟวิว
ผักน่ากินมาก
มีผักสด มีส้มตำ มีหมูมะนาว ข้าวยำ หมูมะนาวข้าวผัด
ข้าวผัด แล้วก็ปลาเผา
อาหารเราเยอะมากวันนี้
บอกได้อย่างเดียวเลยครับหมูมะนาวนี่ จี๊ด
ยอดเลย
แผนกนั้นแผนกอะไรครับนะแผนกอะไร
ปูอัด
แผนกย่าง
เชฟ
ร้อนอ่ะ
โอ้แผนกย่าง
ย่างได้แบบ
ปูอัด
น่ากินมาก
วาด
แม่
ทำไมไม่ได้
ปูอัด
ปลื้ม
สีขาวเลยอ่ะ
คุณแม่ปลื้มเลยค่ะ
พอแล้วนะลูกเชฟพอก่อนมันเยอะ
ใครยังไม่มาอยากให้มานะคะลองเลยนะคะ
เขาค้อครับ
แล้วก็มาพักอยู่ที่โรงเรียน
ผมจะบอกเลยว่า
อ่ะจับเอาจับเอา
อะไรนะ
ภูทับเบิกเมื่อคืนภูทับ
โรงเรียนสอนการท่องเที่ยว
โรงเรียน
เบิกครับวันนี้เขาค้อครับ
ร่มเกล้า
ไม่ใช่
เขาค้อโรงเรียนร่ม
โรงเรียนฝึก
เขาค้อ
เกล้า
ลำเก้าเขาค้อครับ
กางเต็นท์หัวละ100 บาท
อืม
ราคาไม่แพงนะ มาได้นะ
ราคาหลักร้อยครับแต่วิวอะ
หลักล้าน
หลัก2 ล้านครับ
วิวหลักล้าน
สุดยอดจริง
บอกเลยสุดยอดมาก
บอกได้คำเดียวครับ ถ้าคิดว่าจะไปไปรษณีย์เลยกี่เลยมาหน่อยครับ
เรายังไม่มา มาเลย ไม่ต้องไปนอนในห้องหรอกเสียบรรยากาศมาแบบนี้ ที่ไม่ออกบอกไม่ถูกมาเลย
เลยเคยเป็นลูกเสือ
กางเต็นท์ที่โรงเรียน
มาได้เลย
แบบ
เลยสถานีตำรวจมานิดนึงครับ
นี่ เป็นไรวะ
จะทิ่มตา
อะไรวะ หน้าไม้แหลมๆอ่ะ
เตาแคมปิ้งครับนี่ผมไม่แนะนำเตาแคมปิ้งครับ อันนี้ซื้อได้ในบิ๊กซีนะครับราคา500 บาท ของใหม่ครับ
เอาหยิบเอาเนี่ย
จำเลยใช้ดี
มีความเกิดมีความปัง
รับรองเลย การันตีเลยครับใช้มา2 คืนแล้ว
นั่งดีๆ
นี่ซื้อมาใช้ครั้งเดียวก็คุ้มแล้ว
อืม
500 บาทเก็บใส่กล่องเรียบร้อย
นี่แผนกอะไรเนี่ย
ย่าง
<laughs> แผนกย่าง
ไม่อยากกิน
ถามหน่อยครับว่าแผนกย่างทำไมเป็นงี้ครับ
<laughs>
นี่มันดำเป็นถ่านเลยเนี่ย
เชฟเพิ่งเรียนจบมาใหม่
กินเข้าไปจะเป็นมะเร็งไหมครับ
นิดนึง
โอ้โหฝีมือ
ระยะยาวมีผลระยะยาว
อยากจะรู้
มะเร็งอ่ะเป็นแน่แต่มีผลระยะยาว อันนี้ไม่มีผลในตอนนี้ <laughs> ระยะยาว
ลุงยามลุงยาม
นี่คุณย่างแล้วคุณไปเที่ยวเชียงใหม่มาใช่ไหม
ข้าวหรือยังทุกคนมากิน
ลุงยามจะเอาวิดีโอไปให้แม่หมาดูใช่ไหม
ไหนคุยกับแม่หมายหน่อย คุยกับแม่หมายหน่อยเนาะ
กินข้าวหรือยัง
บอกเลยแม่หมาย
มาเด้อกินข้าว
แม่หมายพลาดแล้วแม่หมายไม่ได้มาบอก สุดยอดเลยทริปนี้บอกเงี้ย
แตงกวา
พี่คุยแม่หมายหน่อยเนี่ย
มันใช่พ่อออส
ปลาเผาค่ะ
ถ่ายวิดีโอ
ไม่ถ่ายให้แม่หมายดูไง
เดี๋ยวมี ดึกเดียวกิน
น้องพีพูดอะไรพูดไปติบอกยายดิ ยายครับ สุดยอดเลย
เออ
บอกดิ พูดดิ
อยากครับเร็ว
มาพูดเลยพูดเลยพูดเลย
คุยกับยายหน่อย
คิดถึงยายจังเลย
แม่ครับ แม่หมายครับ บอกดิ
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดยกนิ้วด้วย
เมื่อพี่ออกดีๆเอาทูออกดีๆนี้
มันตื่นกูกันเลยมันจะเลอะสาด
ไม่เอาอิ่มแล้ว
หรือเบ้าออก
นี่ไงบิวอยู่คุยกับยาย